นี่ค่ะเถียงนาริมห้วยนะคะพี่น้อง พายุมาเลยเซหมดเลยบ่เถียงนาค่อยนี่แห้ง กระสังกะสีแห้งปิวหมดเลยสังกะสีนี่เบิ่งนี่ ปิวเฮียแล้วค่ะพี่น้องนี่ ดีเนาะเขาบ่ลักไปขายเนาะพี่น้องขายเศษแล้วยุ่งเลยได้นี่ บ่หามุงมุงบ่เห็นเลยเด้อพี่น้อง มาดูรอบๆข้างกันนะคะ เถียงนาน้อยค่อยนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ เถียงนาค่อยเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ คักเอาเด้อเถียงนาค่อยเด้อ บรรยากาศดีๆค่ะอยู่ไปใดก็อยู่เนาะ ก็เลยจะเป็นหนี้เป็นสินเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แล้วมีความสุขถึงแม้จะเป็นเถียงเนี่ยเถียงนาห้างๆเถียงนาเก่าแต่เฮากะอยู่แล้วมีความสุข มักแบบนี้แหละค่ะ แบบนี้แหละพี่น้องค่ะพี่น้องมาส้มเถียงนาค่ะ โอ้อีหยังเนาะอยู่แต่กกมะม่วงเลยค่ะพี่น้อง อะไรนี่ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรเนาะนี่เนาะเบิ่งนี่ อยู่ในกกมะม่วงค่ะ มาชมเถียงนานะคะเถียงนา นอนเฝ้านาปังค่ะพี่น้อง ชมกันค่ะ นี่นะคะ มีโอ่งใส่น้ำพองค่ะพี่น้อง โอ่งใส่น้ำด้วยนะคะนี่ค่ะแต่มีน้ำหรือเปล่าไม่รู้ไม่มีค่ะ เป็นไหโบราณค่ะไหโบราณเด้อนี่เด้อ เป็นไหโบราณค่ะ เครื่องเฮ็ดกินหม้อกระโปะอย่างก็มีเมดค่ะถ้วยจานค่ะนี่ นี่ค่ะ เป็นหม้อเป็นไหเป็นกระโปะเฮ็ดกินมีค่ะมีครบชุดค่ะนี่ เถียงนาค่ะเถียงนาปลูกตามทุ่งค่ะ เอาไว้เฝ้านอนเฝ้านาปังค่ะเวลาเราบ่อยากนอนเฮือนเทิงเฮือนอยู่บ้านเราก็มานอนอยู่นี่แหละค่ะ ลมเย็นสบายค่ะพี่น้อง โอ่งน้ำกินได้นี่เนาะ แต่ไม่เพียวสิขึ้นได้มันบ่มีบันไดนี่ นี่นะคะนี่ ยังมีไหโบราณอยู่นะคะนี่ ไหโบราณยังมีอยู่เด้อ เถียงนากับผุพังแล้วค่ะพี่น้องกับสังกะสีกับตกนี่ลมแห้งเมื่อคืนนี่บ่นี่เนาะ โอ้ยลมแห้งจนปิวค่ะพี่น้องสังกะสี คักขนาดเลย ถัดมาอีกเทื่อนึงนี่มัดแหละเถียงนาค่อยจนบ่เรือเลยแหละพี่น้องเอ้ย สงสัยเรือแต่เสาเบิ่งแล้ว ลมแห้งอีหลี นี่ค่ะ อันนี้ก็ หม้อนึ่งข้าวค่ะพี่น้อง หม้อนึ่งข้าว โอ้ยไผก็อย่ามาลักกระสังกะสีค่อยขายเถอะ เมื่อแต่นอนอยู่บ้านเนี่ยแล้วออกมาท่งแล้วบ่ฮู้เมื่อได้ค่ะเอากระสังกะสีไปขายเนาะเป็นเงินหมดได้นี่ โจรขโมยแห่งลายค่ะยามนี่ มาลากกระสังกะสีเฮือนค่อยละตายเลยบายนี่ บ่มีกระสังกะสีมุงละเบ้อ เบิ่งนี่ อืมเบิ่งค่ะ นะคะ ผ้าห่มก็ยังมีครบค่ะพี่น้อง ป้าลมตอนแรงนี่มานี่สิรอดอยู่บ่นี่ ผุเลยนะเป็นตาเทียงคอยบ่ ตกสบ่พี่น้อง มีตะเกียงไงนะคะนี่ ตะเกียงไฟฟ้าค่ะพี่น้องตะเกียงไฟฟ้าบ่แม่นไฟฟ้าตะเกียงเว้าผิดตะเกียงโบราณค่ะโบราณ เว้าผิดหรือมีตะเกียงไฟฟ้าบัดนี้ เว้ามั่วแล้วไม่เพียวนะ โอ้ย ลมมาตะแรงนี่มดเทียงค่อย นี่ค่ะ บรรยากาศค่ะ นี่ค่ะ นี่มีโอ่งด้วยโอ่งน้ำกิน มีกระต้องประเดกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนี่ เทียงค่อยมีครบทุกอย่างเด้อบ่ออกก่อนนะ มีครบทุกอย่างเด้อเทียงค่อยเด้อ หม้อกระโปะเฮ็ดกินก็มีเด้อโอ้โอ้ปิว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  นี่ค่ะ นี่ มีกระต้องประเดกเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่เอาไว้ค่อยเอาไว้เฮ็ดกินเด้อเอาไว้แกงหน่อไม้เด้อนี่เด้อ นะคะ อีหยังตัวนี้เนาะตัวนี้อีหยัง โอ้ไอ้นั่นค่ะ ตะคอเกี้ยวเขียดค่ะพี่น้องนี่ แต่ก่อนแม่เพียวกับแบบนี้แหละค่ะนี่ หาเขียดค่ะ ในหู ตามคันนาค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ของโบราณเนี่ยนี่ปกติหาโบเห็นนะคะพี่น้องแบบนี้ หาไม่เจอเลยนะคะแบบนี้นะ หาไม่เจอเลยนะคะใส่เนาะ ใส่เนาะใส่เนาะมันคือโบเห็น นี่ค่ะ ตะขอกบตะขอก้อยเขียด เกาะเขียดเกาะกบ ต่อก็เป็นเสา แก้นค่ะถ้าลมมาตะแรกนี่มดเทียงค่อย ว่าหน้าใส่ไม้ค้ำเลยค่ะพี่น้องนะ บ่ค้ำบ่ได้เนาะปวกกินหมดแหละ เบิ่งนี่เอาปวกออกกันเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด กาละมังก็ยังอยู่เด้อกาละมังก็ยังอยู่เด้อโอ้บันไดแล้วค่อยสิขึ้นในใดเนี่ยบันไดเป็นอันนี้ พี่น้อง เบิ่งบันไดลิงนี่ล่ะเป็นอันนี้ค่อยสิขึ้นในใด ป้าเอาเสือกมัดเอาพี่น้อง ขึ้นในใดค่อยสิขึ้นในใดสิขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนได้จังใดนี่ โอ้ยค่อยขึ้นบ่ได้แหละหักแน่นอนรุ่นนี้ มัดเอาค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ลุดเลยเนี่ยอันนี้ก็มัดเอา ยกอันนี้ซะบ่เนาะ ยกอันนี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง ลักอันนี้ซะบ่บันไดนี่ นี่ค่ะ ปูด้วยนั่นนะคะพี่น้อง ปูด้วยไม้ซำไพค่ะ ตอกคือตอกเตียงเลยค่ะพี่น้อง ว้าน้ำปลาแดกดีนะบ่มีไผลักเนาะ มีน้ำปลาแดกขวดอีกเฮ้าไผเหรอ มีน้ำปลาแดกขวดอีกเด้อเบิ่งนี่ ศาสตร์ก็อยู่ครบค่ะพี่น้อง นั่น เจ้าของเฮือนค่ะเจ้าของเถียงนา มาแล้ว อันไปกลับละน้อยอันนึงกลับ เอาเมื่อบิดไปไหน กระเป๋าเมื่อไหนสีเหลืองไหนกระเป๋าเมื่อไหน ไหนกระเป๋าเมื่อไหน สีเหลืองเจ้ โอ้ ค่อยสิขึ้นในใดนี่พี่น้องค่อยขึ้นบ่ได้นี่มันบันไดเป็นอันนี้ โอ้มีโอ่งเลยค่ะเพิ่นมีโอ่งอีกแล้ว โอ่งที่นอนมอนมุ้งครบค่ะมีกระเป๋าอีกนะคะพุ่น มา พุ่นค่ะหวดหนึ่งเข้าก็มี แยง ผูกเปนอนนะคะนะพุ่นป้าสว่างขนาดเลย แต่ขอโทษค่ะเสือกเปก็สิขาดแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าบ่เบิ่งนี่ก็ ตกปกใส่พื้นเลย ขาดแต่บันไดบันไดมันอยากลุดเลยบ่มีบันได เบิ่งเถียงนาค่อยคักขนาด โพน บรรยากาศดีนะคะเถียงนา ริมห้วยทวยค่ะ คักขนาดเลย เบิ่งแป้นปูมานั่นอยู่ป่ะเนี่ย แป้นปูเป็นไม้ค่ะมอง อุดครบหมดกระเป๋าเดินทอกเดินทาง ก็แปลว่า ถ้าบ่ได้นอนบ้านกะ มาห้วยค่ะมานอนอยู่ห้วย มาเบิ่งเด้อค่อยมาเบิ่งอีก เบิ่งเด้อ เออมีมะพร้าวเป็นพร้าวอย่างนี้ มะพร้าวรอดพี่น้อง ตัวอย่างนี้ซากบ่ บ่แม่นบ่แม่นซาก ดึงเสือออกกันเด้อปวกเนาะปวก
ให้บักขม็กก็
ฮะ
บักขม็กบักกระโดน
เออเออได้จังเอ็ดออนตา โอ้ยอย่างในซากค่ะพี่น้อง
มาตู้หัวนี่ดิ
ไป ซากกระเบือ
ไอ้นี่นอกเรียบมาเนี่ย
ปวกจนกินค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ ความยาวของสากกระเบือ ดีนะเขาบ่ลักไปเนาะถ้าลักไปแล้วเป็นเรื่องเลย ซากมีค่ะแต่คกไปใส่นอกคก ก็เห็นแต่ซากคกคือบ่เหี้ยบัดนี้คือบ่มีเห็ด คกบัดนี้ เอาไว้หมองเก่าก่อนเดี๋ยวสิเหี้ยของเพิ่น โอ้ พี่น้องหาคกบ่เห็นคกอยู่ใส่นอ มา สำรวจเทียงนาเพิ่น <laughs> อันนี้กระเตาะใส่ยางเด้นี่เนาะโบมักพอกมักเพชรมีครบนะคะนี่ นี่คือมามาห้วยอยากกินแกงหน่อไม้ก็คือได้แกงนะคะ บ่วงซ่อนซ่อมครบหมดค่ะปาร์ตี้ได้เบาๆแล้วค่ะพี่น้อง นี่มองหุงข้าวข่อยเด้อนี่เด้อหวดข่อยเด้อนี่เด้อ อย่าลักของข่อยเด้อ โพน คักขนาดเลย ลมแห้งมาตอนแรงเนี่ยปิวหมดแล้วเออหลังคาเถียงข่อยเนี่ย โอ้โหค่ะ ธรรมชาติบ้านนาอีหลีอยู่ได้เฮาก็อยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ลมคะเลม อยู่อยู่อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ อย่ามีโรคมีภัยอยู่เทียงหน้าเก่าๆนี่ก็อยู่ได้ค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังไม่เพียก็อยู่ได้ได้แบบนี้ได้ มักค่ะริมห้วยแบบนี้มันเย็นมันสบายค่ะ บ่ได้ยินเสียงหยังรบกวนสตางเฮาอยู่ค่ะพี่น้อง บ่มีไผมาวนนำเฮา แบบนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศเถียงนา นี่นะคะบรรยากาศ นี่ค่ะบรรยากาศเถียงนาริมห้วยนะคะ